ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ยันฮีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อันนี้ครับ เราจะไม่เล่นเกมอายกันครับ เพราะผมกลัวครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย ถ้าใครไม่ทันก็สามารถ stop คลิปไว้ได้นะครับ ANGEROF อ๋อเนี่ยมันมีสตาร์ทครับผมไม่ได้ครับโอ้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ แต่ไม่มีใครนะครับ วันนี้ผมไม่มีแขกรับเชิญพิเศษเพราะว่าวันนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวได้แดมที่อะไรโอ้ตื่นโอเคครับ อันนี้รู้แล้วครับว่าพลังอันไหนเป็นพลังครับ สามารถอัพได้อีกเหรออันนี้ผมยังไม่ได้ครับ นี่ผมมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับ ชื่อว่าคุณแขมนะครับ เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งดูครับ นี่อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ แต่ผมอยากเล่น โอเค อันนี้คือซูเปอร์ฮีครับ ผมต้องจัดการโอ้ยตัวนี้โหด ผมไม่โหด ผมไม่โหดไอ้บ้าโอ้ยอ้อนี่ไงเกมไม่ค่อยโจมตีนะครับ ผมว่ายังโหลดยากอีกอะอันนี้
เล่นเกมไอก็ได้
เล่นเกม I the
The Eye
เกม I the Horror Game นะครับ I the Horror Game
โอ้ย
โอเคครับมาละมาละมาละผีมาละอุ้ยยานะครับ ที่เห็นผีไหมครับ เดินผ่านผมไปเมื่อกี้ มันไม่เห็นผมใช่ไหมอุ้ย กลัวมาก ตอนนี้ผมอยู่ห้องนี้ใช่ไหม อันนี้ประตูเปิดแล้ว อันนี้ประตูผมเปิดทิ้งไว้นะครับ โอเค
มาอีกแล้ว
โคตรเชี่ยมาในกันนักกันหนา
ไปเลย
ไปเลยอ่ะ ได้ปะมีรันแน่นอนทีนี้ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่ในห้องนี้เปิดประตูทิ้งไว้ไหมนะ ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมหาไอก่อนนะครับ ผมเจอยังนะ ยังไม่เจอครับ โอเค ผมสำรวจแล้วครับ ไม่มีครับไอครับ ตรงไหนก็ไม่มีเลย ผมต้องออกข้างนอกครับ กลับที่เดิมครับ อุ้ย ประตูค้าง ผิดเร่งด่วน โอเค ที่ผมชอบมาอยู่ มาอีกละ มาอีกละ ผ่านมาอะไรกันนักกันหนา
ขึ้นไปข้างบน
ไม่กว่าเดี๋ยวผี กี้ได้ยินเสียงอยู่ผีมาข้างหลังแน่
ไปเลย
ไปไม่ได้อะไปไม่ได้ อันนี้อะ เดี๋ยวผมดูก่อน ห้องนี้ผมไปมาสำรวจมาแล้วนะครับ แต่ยกเว้นข้างบนนะครับนะ ผมยังไม่ได้ไป ผมต้องไปห้องเทียนก่อน เดี๋ยวผมดูตาแดงก่อนตาแดงไม่ได้ครับ ผมไม่เจออายเลย เดี๋ยวผมรอผีไปก่อน มันจะรออยู่หน้าประตูตึกเขานะครับ เอาทางเดิม เข้าทางใหม่
เอาไอ
อายไม่มีไหนอายวะ
อ๋อไม่มี
สัตว์
ไม่เอาถุงเงินหรือ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย ผมก็ไม่เห็นมีเลย
นู่น ข้างนี่
ใช่ จริงด้วยเช่นดี ชิบ
ไปห้องอีกห้องนึงดิมีอายนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทางนี้แล้วกัน เฮ้ย
มันสามารถเข้าห้องนี้ได้นะ
มันน่าจะเข้าไม่ได้นะ รันไหมไม่มีรันนะ อุ้ย ชิบหายแล้วเจออาย ดูก่อน อ๋อผีอยู่ตรงที่อะไรนะ
นาฬิกา
นาฬิกาที่เรามาตอนไหน โอเค แต่ผมกลัวไอเนี้ย ชักกระตุกอยู่นั่นแหละ ชักกระตุก โอเคหยุดแล้วเพราะผีไม่อยู่ เอาถุงเงินก่อน ถุงเงิน ที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ยถุงเงินเยอะจัง เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีกุญแจไหม กุญแจมันจะสีแบบนี้แหละแต่ผมว่ามันน่าจะซ่อนอยู่นี้
ออกไป
ตอนนี้ เราน่าจะ <coughs> น่ากลัวปะ ไม่เล่นเลยนะ ตอนนี้ผมก็ขอ ไม่อยากขอแบบไม่ใช่ตัดคลิปอะ ขอเลิกไปเลยนะครับนะเพราะว่าไม่มีเกม ขอเล่น เกมแบบนี้ก่อนนะครับถ้าใคร รักคอมพิวเตอร์มากก็ปิดคลิปหรือจะปิดตาดู หรือจะปิดคลิปหรือจะปิดโทรศัพท์ฟาดโทรศัพท์คว่ำอะไรก็ได้นะครับหรือจะด่าผมก็ได้ผมไม่ว่าครับผมที่รักคอมนะ ก็คือไอ้นี่มันเป็นมีเรื่องราวนะครับ ว่าเขาเล่นคอมอยู่ดีๆ แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ และคนนี้ก็เลยพังคอม เขาจะซื้อคอมใหม่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ผม กลัวคนที่ผมก็เลยกลัวคนที่ไม่อยากกดไลค์ผม วันนี้นี่เรามาดู YouTube ของผมกัน ผมนี่เปลี่ยน แบบอันนี้ ขอโทษทีนะครับที่ มีคลิปของคนอื่นมานะครับ อันนี้นี่ผมขอย้ายนี้แป๊บหนึ่ง เนี่ยผม เนี่ย อันนี้เพลงร็อกล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกนะครับ ขอตัดคลิปไม่ตัดคลิปอะลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ